สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ชัดทำได้สไตล์กปท.และใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น หรือกองทุนกปท.กับคำถามนี้กันค่ะ กองทุนกปท.สามารถใช้งบประมาณกองทุนเพื่อประชาสัมพันธ์ได้หรือไม่
สามารถทำได้ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การทำประชาสัมพันธ์ภายในกิจกรรมหรือโครงการนั้นๆ เช่นโครงการป้องกันโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ สามารถจะระบุเรื่องการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการป้องกันโรคไข้เลือดออก ให้เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการนั้นๆ ส่วนที่สอง เราสามารถที่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารการจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ หรือกองทุนกปท.หรือที่รู้จักกันคือกองทุนตำบลนะครับ โดยการที่เราสามารถที่จะทำตามวิธีปฏิบัติในการสนับสนุนแผนงานโครงการกิจกรรมข้อสิบวงเล็บสี่ โดยกองทุนกปท.ในแต่ละพื้นที่ก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์กองทุนนี้ให้กับกลุ่มเป้าหมายตามประกาศของสปสช.ให้รับรู้ข้อมูลของกองทุนกปท.ในแต่ละปีงบประมาณนั้นๆ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนกปท.ในพื้นที่ได้ครับ รู้ชัดทำได้สไตล์กปท.ครับ
ติดตามสาระข้อมูลดีๆเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะคะ และจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่สดใหม่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด YouTube และ Facebook กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น กปท.และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ที่สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รู้ให้ลึกเข้าใจชัดเจนในรายละเอียดและทำอย่างถูกต้อง รู้ชัดทำได้สไตล์กปท.สุขภาพดีมีหลักประกันท้องถิ่นสร้างสรรค์กปท.สนับสนุน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่นะครับหรือเรียกสั้นๆว่ากองทุนกปท.หรือเดิมเราเรียกกองทุนตำบลที่ทุกคนรู้จักนะครับกองทุนนี้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงกองทุนนี้ได้โดยการรวมตัวกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเขียนโครงการเกี่ยวกับแก้ปัญหาส่งเสริมป้องกันหรือปัญหากลุ่มวัยในพื้นที่ผมอยากเห็นทุกคนนะครับเข้ามาช่วยกันเขียนปัญหาแล้วก็สามารถทำโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองในพื้นที่ได้นะครับผม